ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวเด้อแม่ค้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับพ่อกับเราบัตรศิวดล
เส้นหมี่ขาวเอาส้มตำด้วย
คนเก่าคนโกคนทหารทอยแต่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาที่ศาลแม่ฮันนี่ นะครับ
เต็มศาลเลยครับมื้อนี้
ว่าโดน ถึกปลุกตอนเที่ยงได้นอน11โมง ปลุกมาอย่างวัดเตวันนี้วัดมีโปรเจกต์ใหม่วันนี้วัดได้มา แสดง MV ของอีหลากับพี่จินตลานะครับ
พวกยังวะนี่พวกบักแต่บ่วะ
เพลงหยังก่อสร้าง บ่สมฮักอิหยังก่อ
จักบ่ฮู้จักเลยเพลงนี้
หิวข้าวนี่พี่น้องตื่นขึ้นมึงสภาพแบบเพิ่งตื่นขอบคุณครับสวัสดีครับ
มานั่งกินข้าวกับพระเอกวัฒน์ ศิวดล
สั่งไปก๋วยเตี๋ยวเอ้ยสั่ง
บ่ได้นอนมาเจ้ามื้อนี้
บ่
เพื่อน ไปนอนหน่อยๆกันนอนบ่หลับดอกคันนอนยามนี้
ฮัลโหล มากินข้าวพี่น้องมื้อนี้
ทำไมมันโหลดไม่ได้เหรอ
วันนี้จะมาพูดเลยนะครับวัดมาฮอดปึ๊บก็ล้วงไหแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะบอกว่าได้เลขตัวไหน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
คนครับเอาอะไร เลขได้เลขวันนี้ได้ เลขตัวเก่าคำว่าตัวเก่าคือตัวใด
ได้2คลิปแล้ว
จะส้มตำกับหมี่ขาวนะ
เออมาแล้ว ขอซ้อนขอ
ไปกินแตะน้ำเย
เครื่องป็รุง
นๆนี่มีแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
กินก๋วยจั๊บครับกินไปเว้าพื้นคนไปนำ
เออ
คือซ้อนคือก้านยาว พันก้านยาว เอาแซ่บเลยเดะล่ะบ่ปรุงก็ได้ ฮัลโหล
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
กินข้าวหรือยังสั่งเลยเร็วๆ
<laughs> ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน มากินข้าวว่าพื้นเมื่อกี้จับเลขปิงปองครับคลิปอยู่กับน้องออมแอม
เออ มีช่องหนูช่องเดียว
เออแต่ว่าศิวดลก็สิแอบบอกใบ้อยู่ เลขจับตัวแรก6พะนะ ตัวที่สอง
1
1ตัวที่3 0
0 และเป็นเลขที่หนูชอบมาก
เออ
10
เลขตัวเดิมเลยเนี่ย แล้วก็ เลขราง
ไว้
36สวัสดีครับมากินข้าว
สวัสดีครับ
คนสวยกับคนหล่อ
<chuckles>
แซ่บบ่
คนสวยตื่นสวยค่ะ
คนรอ <laughs> หน้าบวมตาบวมเบิด
ไม่ได้นอนเลย
บ่เลยนอนชั่วโมงหนึ่ง
ขับมาเองที่รถ ไม่
กินข้าวยังพี่
ยังเลย
<coughs> เอาดิ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
เออคือว่ามีเข่าวะ
มันไม่มีข้าว
เฮ้ยแซ่บ แซ่บเลยล่ะ สรุปคือ
กลับไปชาร์จก่อนแม่
610กับ36
สวัสดีครับพี่หมอ ออมแอม
จะมีแป้งฝุ่นบ่ข้อยทาหน้าแหน่
น้ำแอนจี้
เอาแม่
ย่านอยู่อยากทาแป้งฝุ่นให้
มึงตาข้อยติล่ะ ตาแดง
อ๋อตำบักหุ่งเป็นส่วงให้
อืม
อ๋อกินปลาแดกไหม
บ่มีข้าวเหนียวติ
เนาะ เฮ้ยข้าวเหนียวจิวะ เขาเจ้าก็มาขายตำบักหุ่งกันอย่างวะ
เอ้ยมีข้าวเหนียวบ่
เออเอาข้าวสวยนะยาย ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดแล้วบ่ เอาอันเป็นเกาเหลาแน่ในบ่คั่นเออเอาเกาเหลา บ่ใส่เส้นเด้อเกาเหลาอ่ะ
เอาเนี่ย
<coughs>
อ้ายเอ้ยครีมก็บ่ได้ทาบ่
คือกัน
อ้าย
อืม <coughs>
ม่วนบ่ ม่วนบ่เบิ่งให้แหน่ กินข้าวอ้างพี่น้องอีกต่อก่อน วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับได้มาร่วมเล่น MV
ยังไลฟ์สดมียัง
หือ
ไลฟ์สดบ่
บ่ ถ่ายคลิปไว้
นี่ละเอี้ยมันต้องจังซี่
แม่นเด้อ บ่ทันได้เหมา
ทั้งขายลอตเตอรี่ทั้งขาย
ม่วนที่ เออ
อันนี้ติเด้อนี่ จะมันปวดมันโพ่ให้ เอามาตั้งแค่นี้
เอาหยัง
สิเทน้ำก๋วยเตี๋ยว สั่งไข่เจียวได้บ่ สั่งไข่เจียวลุงโจนะ
มื้อแลงนี้อยู่อุทุมพรอยู่ในอำเภอเมืองอยู่ในเมืองอยู่ในอุทุมพรเลยแม่นบ่
อยู่อุทุมพรล่ะบ่ทันได้ฮอดอุทุมพร
ใกล้หมาเด้อลูกมันสิให้เอา
มันจะจวก
เอ้าพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ อย่าลืม
ไปล่ะลูกน้องมาเก็บโต๊ะให้เพื่อนนั่นนี่
610กับ36เอ้าคือเลขตัวเก่าอะ บาย